TikTok เขาไม่ support ขนาดนี้เขาไม่เอาคูปองมาให้เขาไม่มานั่งเฝ้านั่งจอเพราะว่า
เขาจับเราไปนาน
TikTok เขาต้องการยอดขายจริงที่ไม่ใช่
เขาปิดช่องเราไปนานแล้ว
ถูก เพราะฉะนั้นใครที่ยังคิดว่าเอ๊ะไอ้ที่มันขึ้น100 ล้าน50 ล้านเนี่ยมันใช่ของปลอมหรือเปล่าอ่ะคิดใหม่เลยหนูไม่ทำอะไรแบบนั้นแน่นอนเพราะว่าดราม่าฉ่ำแน่หนูทำไม่ได้ด้วยบีบังไฟครับขอบคุณครับ อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งที่มีคนร้องเรียนแต่ว่าชี้แจงแล้วตรวจสอบแล้วไม่ใช่ยอดปลอมเลยแล้วก็เรื่องที่สอง เจ้าของแบรนด์ทุกท่านพี่โยกสวัสดีค่ะที่จ้างพวกเราไลฟ์สดสินค้าที่ต้องส่งให้ลูกค้าต้องตรงปกเท่านั้นห้ามส่งของแทนห้ามส่งคนละสีคนละไซส์คนละรุ่นให้เด็ดขาดเพราะนี่มันก็เป็นการทำผิดกฎหมาย
ใช่
คือการที่เจ้าของแบรนด์จะมาขึ้นอ่ะสต็อกเป็นเรื่องสำคัญมาก อันนี้คือมีคนร้องเรียนว่าอ่ะสมมติสั่งสีฟ้าไปส่งสีเขียว
อืม
หรือสั่งคอลลาเจนแต่อยู่ๆไปส่งกลูต้าให้
ไม่ใช่คนร้องเรียนคือสคบเขาแนะนำมาให้ระวัง
แนะนำมาให้ระวังว่ามีคนร้องเรียนอยู่แต่ไม่ใช่ของเรามันเป็นเคสตัวอย่าง
อืม เคสตัวอย่างกรณีศึกษา
นะคะ กรณีศึกษาซึ่งอันนี้เจ้าของแบรนด์ที่จะไลฟ์สต็อกต้องชัดถูกไหมที่รัก
ครับ
สต็อกต้องชัดแล้วก็ต้องส่งตามที่พูดไปเท่านั้น ว่าขายอะไรคือ ต้องส่งตามนั้นคืออันนี้ทุกคนไม่ต้องซีเรียสคนที่ร้องเรียนนะถ้าเขาไม่ร้องเรียนอ่ะฉันก็ไม่รู้อะไรแบบนี้เหมือนกันอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากอ่ะเราพูดสองเรื่องนะข้อที่หนึ่งเรื่องตัวเลขหน้าจอต้องเป็นห้ามเป็นตัวเลขบอกพูดเป็นตลกขบขันก็ไม่ได้เพราะประชาชนเชื่อไปแล้วแล้วมันทำให้เหมือนกับว่าถ้าเราบอกว่าเราขายได้1,000
อืม ใช่
ล้านอ่ะ
อืม
คนเจ้าของแบรนด์ก็คิดว่าการจ้างเจนนี่อ่ะได้1,000 ล้านมันเหมือนเป็นว่าเราอ่ะสร้างการตลาดนี้ขึ้นมาเพื่อหลอกลูกค้าให้มาจ้างเราซึ่งเราไม่เคยทำของเราคือ100 ล้านคือ100 ล้านจริง
ใช่ครับ
50 ล้านคือ50 ล้านจริงแต่ไอ้ยกเลิกหลังจากนั้นอ่ะมีหลายสาเหตุซึ่งเรื่องของการยกเลิกก็อยู่ในประเด็นที่พูดคุยกันวันนี้ด้วย
ใช่ครับ
เรื่องของการยกเลิกนะคะก็คือ มีคนอ่ะมี case study ร้องเรียนว่า เราหรือเปล่าที่ยกเลิก
อืม
เพื่อปั่นยอดให้ลูกค้าต้องบอกตรงนี้เลยว่า no นี่ไม่เคยไปยกเลิกใครไม่เคยมีอวตารอะไรทั้งสิ้นสาเหตุของการยกเลิก TikTok เช็คได้ว่าเพราะอะไร
ใช่แล้วก็ลูกค้าที่ยกเลิกทุกคนอ่ะฐานข้อมูลทุกอย่างไม่ได้อยู่ที่เรานะครับอยู่ที่แบรนด์ที่ขายนั่นแหละซึ่งแบรนด์ก็รู้อยู่แล้วว่าใครเป็นคนยกเลิกแบรนด์สามารถดูได้หมด user ไหนยกเลิกนะครับ
ตรวจสอบได้หมด
คุณก็ เคลียร์ได้หมดมันอยู่ที่คุณนะครับมันไม่ได้อยู่ที่เรา ไอข้อมูลของลูกค้าที่ยกเลิก
ค่ะบางทียกเลิกเพราะว่าส่งช้า2ยกเลิกเพราะว่า pre-order
ใช่
3ยกเลิกเพราะว่า สมมุติว่าอยู่ๆลูกค้าซื้อกันแดดไปพร้อมกัน10แบรนด์อะ
ครับ
แบบว่าหลวมตัวซื้อไปอะและจะนอนแล้วอุ้ยเชื่อกูจ่ายตังค์ไปเยอะมากเลยกูต้องยกเลิกหน่อยสิ
ใช่ ซึ่งมันเป็นสิทธิ์ของลูกค้าที่จะขอูยกเลิกหรือว่าขอคืนสินค้าได้ภายใน7
ถ ก ใช
วันตามก่ฎหมายอยู่แล้ว
ถ
ที่สคูบคุ้มครองลูกค้านะครับ
ก ใช่ อันนี้คือเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันแล้วก็ การขายของกับยิวเจนอ่ะ
มีหนูอยากสลับกัน
ค่ะการขายของกับยิวเจนกับเทศกาลเจนนี่อ่ะขายยังไงให้ปังใช่ไหมข้อที่หนึ่งถ้าสินค้าคุณต่างคุณมีโอกาสรอดคุณมีโอกาส
ลูกค้าที่โดนยกเลิกนะครับที่ร้านเป็นคนยกเลิกเองนะครับร้านเขาก็โดนตัดคะแนนนะในการยกเลิกแต่ว่าบางร้านบางแบรนด์เขาก็มีเหตุผลจำเป็นจริงๆที่ต้องยกเลิกนะเพราะว่า
ค่ะ
บางทีก็ของหมดของมีไม่พออะไรเงี้ยเขาก็ไม่อยากแบบส่งของที่ไม่ตรงปกให้ลูกค้า
ใช่
เขาก็เลยเลือกที่จะยกเลิกไปนะครับ
แต่ยกเลิกดีกว่าส่งของไม่ตรงปกเพราะนั่นคือเป็นการกระทำความผิด
ใช่ ใช่
นั่นคือเป็นการเหมือนหลอกผู้บริโภคว่ามีแบบนี้แต่ส่งจริงไม่ใช่แบบนี้
ใช่
นะคะ
บางทีผลิตไม่ทันถูกครับ
ใช่แล้วก็ที่จะบอกทุกคนว่าหลังจากนี้ใครที่ขายของกับเราแล้วมีโอกาสปังหรือว่าต่อยอดง่ายนะ
ครับ
หนึ่งถ้าสินค้าคุณต่างคุณรอดก่อนเลยถ้าคุณส่งสินค้าที่เราแม่งไม่ค่อยขายอ่ะอันนี้คุณมีโอกาสรอดสูงสอง ถ้าราคาคุณดีคุณมีโอกาส แมสแต่จะขาดทุนไม่ขาดทุนคุณต้องคิดมาให้ดีตรงนี้เราไม่ได้ไปรับการันตีว่าคุณต้องกำไรขาดทุนแล้วก็สามคือ
ครับ
ถ้าเป็นอาหารเสริมที่เราขายกันบ่อยอ่ะคุณต้อง present แบบเทพอ่ะ present ต่าง present ที่ไม่ใช่แบบวันนี้นะคะ คอลลาเจนของเรานะเป็นอย่างนี้คือถ้าคุณไม่ใช่แบรนด์ที่แบบว่าทำการตลาดมาเยอะแล้วที่เพิ่งทำอะไรอย่างเงี้ยคุณต้อง present ดีแล้วก็ สินค้าต้องแบบว่าสารสกัดเลิศราคาแบบปังๆอะไรเงี้ยนี่คือเป็น trick นะคะแต่ว่าสุดท้ายถ้าใครแค่อยากได้ engage อยากแค่เข้าร่วมเฉยๆก็ไม่ว่ากันเราสามารถทำได้อยู่แล้วนะคะอันนี้คือเป็น trick เฉยๆให้ฟังนะคะส่วนตัวเจนนี่เองอ่ะเราก็ไม่ใช่แบบเทวดานะแกที่ฉันจะสามารถแบบ วันละ100 ล้านในทุกวันน่ะฉันก็ทำไม่ได้เพราะว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างนะแอบไปอ่านนะ feedback ว่าไลฟ์เจนนี่เป็นยังไงวิเคราะห์อย่างเงี้ยก็เห็นด้วยหลายๆข้อแต่ว่ามันก็มีหลักบางข้อที่เราอ่ะ
มีทั้งผิดทั้งถูก
มีบางข้อที่เรายังทำไม่ได้เพราะว่าด้วยลูกค้าเก่าๆของเราที่เขาร่วมมาตั้งแต่แรกอ่ะเราก็ต้องช่วยเขาให้สุด
ครับ
ยังต้องขายปกตินะบางคนบอกว่าทำไมฉันไม่ปรับแบบนี้ทำไมสินค้าตรงนั้นแต่ตอนนี้พี่ยิวอ่ะวันนี้หลังจากประชุมอ่ะป๊าเนี่ยกำลังคิดว่าเราจำเป็นต้องหาสินค้าแตกต่างมาดัน traffic สลับกันเพื่อให้คนดูอ่ะได้ของที่แตกต่างบ้างที่ไม่ใช่แค่อาหารเสริมหรืออะไรอย่างนี้ใช่ปะ
คือผมเข้าใจครับว่าลูกค้าที่รอดูเราอ่ะคือเขารอพร้อมซื้อนะแต่ว่าเอาเหมือนคนนึงเนี่ยมีกันแดดอยู่แล้วในมือ 4-5 อันอย่างเงี้ยเขาก็อยากได้อย่างอื่นเนี่ยมันมีอาหารเสริมอยู่แล้วมีครีมอยู่แล้วอย่างเงี้ยมันต้องมีอย่างอื่นเดี๋ยวจัดให้ครับแล้วก็แบบราคาฉ่ำๆแน่นอนแต่ตอนนี้แบบขอแบบให้แบบลูกค้าที่เขาจองคิวมาให้ได้ขึ้นกัน
ค่ะ ใช่ ให้สิทธิ์เขาก่อน
ให้เขาได้ทำการตลาดกันให้ครบทุกแบรนด์
แต่อนาคตเราปรับแน่นอน
เดี๋ยวเตรียมตัวได้เห็นครับ
เธอเชื่อไหมฉันกับผัวฉันนะคุยกันทุกวันเนี่ยคือแบบว่าปรับทุกวันนะเรารู้ว่าคนดูต้องการแบบนั้นแบบนี้เราพยายามเอาใจทุกคนเพราะเรารู้ว่าทุกคน support เรา
ใช่เป็นการเรียนรู้แต่ว่า ทุกคนครับเราจะเติบโตขึ้นในทุกๆวันแน่นอนเราจะเก่งขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันครับ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับคือการที่แบบคนมารอดูเรามาขอซื้อมารอซื้อของเราอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบ
ค่ะ งั้น
เราโชคดีมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนมาก
วันนี้ ระหว่างรอสินค้ารอพรุ่งนี้กินข้าวก็ขอสัมภาษณ์ตัวเองได้ไหมตัวเองสามารถตอบตามความเป็นจริงได้
ๆได้แต่ว่าอะไร
ตัวเองรู้สึกยังไงถ้ามีคนบอกว่าเทศกาลของเราอ่ะมันไม่ยั่งยืน
มันใช่ ถ้ามันจะไม่ยั่งยืนแน่นอนในแต่ละเรื่อง ถ้าเรายังทำไม่ว่าจะแค่เราหรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับมันจะไม่ยั่งยืนอยู่แล้วถ้าเราทำอะไรเดิมๆซ้ำๆเหมือนเดิมทุกวันทุกวันไม่มีอาการพัฒนานะครับ มันเป็นสัจธรรมอยู่แล้วคนเรากินผัดกะเพราทุกวันเรายังเบื่อเลยเรากินแกงส้มทุกวันเรายังเบื่อเลย
อืม
เราก็มีการพัฒนาอะไรใหม่ๆเพิ่มให้ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ ซึ่ง เรื่องของการพัฒนาไม่ใช่แค่เราสองคนกำลังคิดนะเราที่ทุกคนช่วยคิดอะเราก็กำลังแบบนำ
โอ้ยฟังหมดครับทุกคนครับ
มาประมวลอยู่
feedback ของทุกคน
อืม
ดีมากแล้วผมเก็บข้อมูล
อืม
Data ทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
เก็บทุกคนนะไม่ว่าจะด้านไหนผมเก็บหมดนะครับคนไหนชมคนไหนดีเราผม ขอบคุณแล้วก็เก็บหมดนะครับเห็นหมดนะเห็นหมดเลยไม่ว่าจะอันไหนดีอันไหนไม่ดี
เปิดแอร์หน่อยค่ะ ดู ไหมลูก
ถ้าอันไหนดีผมขอบคุณนะครับอันไหนไม่ดีแบบว่ามันเกินขอบเขตผิดกฎหมายก็ดำเนินตามคดีไป
เล่นไหม นั่งอยู่ตรงนี้ เอาไปด้วยยายๆมาเอาไปเปิดให้หลานหน่อย คือเราอ่ะไม่ใช่ว่าวันนี้ที่เราตั้งใจมาพูดเพราะว่าหนึ่งเราไปสกวมาด้วยอะไรหลายๆอย่างแล้วก็อยากจะชี้แจงให้ทุกคนฟังว่าเฮ้ยพวกเรามาเป็นพวกที่
บูมไม่มาเหรอ
มาช้านิดนึงบูมมีงานด้วยแล้วก็ไปสตูด้วยเตรียมไลฟ์คือพวกเราไม่ใช่ประเภทที่ไม่ฉลาดนะคือการที่คนเตือนคนบอกอ่ะเราฟังอยู่แล้วแต่จะทำได้
มาเดี๋ยวบูมมา อ๋อรอหัวใจทุกวันขอบคุณครับน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะแต่จะทำได้มากน้อยแค่ไหนอ่ะมันก็ ต้องไปตามนั้นอ่ะเพราะว่าหน้างานจริงๆมันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นแต่ว่าเนี่ยคนเก็บ
ครับ
traffic ทุกอย่างเอ้ยคนเก็บข้อมูลอ่ะพี่ยูพยายามปรับแล้วก็
ปรับปรุงต่อยอดนะครับทุกคนให้มันดีขึ้น
นางวันนี้ยูก็เลยบอกว่าสิ่งหนึ่งเลยที่วันนี้เรื่องเวลาเรายังไม่เลิศคือวันนี้พี่เจนโดน feedback จากผัวพี่เจนมาคือ
อืม
ถ้าตัวเองยังคงต่อเวลาให้ทุกคนอ่ะมันทำให้
ใช่
เราเสียลูกค้าคนอื่นเพราะว่าเขาไม่รอแล้ว5 นาทีก็ต้อง5 นาทีจริงๆแต่
ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเจนต่อไปแล้วแม้กระทั่งแบรนด์ละ5
อืม
นาทีแบรนด์ละ2 นาทีแต่ว่าทุกคนมันเป็นแบบ10แบรนด์
อืม อืม
20แบรนด์แล้วมันก็กลายเป็นว่าเอาแบรนด์ละ5 นาที10แบรนด์ก็50 นาทีละ
อืม
นึกออกไหมมันก็กลายเป็นชั่วโมงหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็ late ต่อให้เราวางแผนหลังบ้านดีแค่ไหนถ้ามาหน้างานอ่ะ
อืม อืม
มันถัดไปอ่ะทุกอย่างก็พังหมด
อืมแต่ที่รักรู้ใช่ไหมว่าทำไมหมามีอ่ะถึงแบบพยายามต่อเวลา
ใช่เขาพูดตลอดว่าเนี่ยทุกคนต้องเข้าใจว่าเจนพยายามนั่นพยายามให้ทุกแบรนด์ได้คุ้มที่สุดแต่ว่านั่นแหละ
อืม อืม
เราต้องมองว่า
เอาคมๆดีกว่า
อะไรที่มันสำคัญที่สุดตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือต้องขึ้นให้ครบทุกแบรนด์
อืม
นะ
อืม
สิ่งสำคัญที่สุดคือ กฎของเราต้องชัดเจนและบังคับใช้แบบจริงๆมันกฎหมายอ่ะถ้ากฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์คนก็ไม่ใช้กันไม่นับถืออย่างเงี้ยแต่ว่าเจนอ่ะคือเข้าใจแหละเขาแบบอยากทรีตทุกคนให้แบบว่าให้ดีที่สุดในแต่ละคนแต่ว่ามันไม่สามารถ ใช้ได้และถ้าการที่เราทำแบบแนวนั้นมันก็ทำได้แต่ว่ามันจะทำให้ควบคุมอะไรไม่ได้เลย
ใช่ ค่ะแล้วเราก็เริ่มมี feedback เรื่องคิวเนาะว่ามีหลายคนนอยอะไรเงี้ยงั้นต่อไปนี้ก็ขออนุญาตตรงเวลาก่อน
ใช่ครับ
ดีไหม
ใช่
<laughs>
ผมควรจะเป็นแบบนั้นเจนนี่
นะป๊าป๊าแล้วก็เรื่องต่อไปที่ป๊าป๊าบอกมามีก็คือของที่ขายต้องทำไมนะ แชร์เลยแชร์ trick เลยคนที่คนเดี๋ยวเขาก็เอาไปทำกัน
เราไม่จำเป็นต้องพูด
พูดได้
<laughs> อ่ะเดี๋ยวรอดู
แล้วเราแชร์ไม่ได้หรอเรามีความรู้ให้คนที่เขาอยากขาย
แต่ว่าเอาบอกให้ทุกคนได้รู้เลยผมเข้าใจดีว่าทุกคนรู้สึกไงผมจะมองจากมุมของลูกค้าผมจะเป็นคนซื้อคนหนึ่งแล้วผมดูแต่ละไลฟ์เนี่ยผมรู้ว่าเฮ้ยเราต้องปรับตรงไหนเพิ่มตรงไหนแก้ตรงไหนลูกค้าต้องการอะไรนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องทำให้มันดีขึ้นดีขึ้น
อืม
ไม่งั้นมันก็จะเป็น มาแล้วแล้วก็หายไปแต่ว่า ไม่ต้องหวังเราไม่มีทางปล่อยให้มันแบบว่าเป็นแบบนี้ไปตลอด
ฝนตกตัวเอง <laughs> ฝนตก มีคนคอมเมนต์ว่าเจนนี่ดูยอมยิวแกฉันเคยไม่ยอมแล้วก็สุดท้ายพอมีดราม่าฉันก็ไปให้เขาเคลียร์ฉันก็เลยคิดว่าแล้วถ้าอย่างนั้นอ่ะตอนแรกฉันก็ไม่อยากฟังหรอกฉันก็รู้สึกว่า
จะบอกว่าเจนยอมเจนไม่ยอมนะ
อย่าพูดอย่าพูดฉันก็เลยรู้สึกว่า มันดีกว่าไหมถ้าหน้าบ้านเป็นงานของฉันและหลังบ้านเป็นงานของเขา หรือฉันจะทำเองหมดทั้งหน้าบ้านหลังบ้านฉันตายพอดีหรือเปล่าการ
ไม่หรอกถ้าวันไหนที่เจนยอมผมแล้วมันแย่ลงอ่ะ อันนั้นอ่ะคือเจนไม่มีทางยอมหรอกแต่ถ้าอันไหนที่เจนเขาดูแล้วเจนไม่ใช่คนโง่เจนไม่ใช่คนยอมคนอยู่แล้วทุกคนเจนเขาคือหัวหลักมาตลอดตั้งแต่เริ่มได้หมดเริ่มชื่อจนถึงตอนเนี้ย แต่ว่าคือเขาเห็นแล้วไงว่าถ้าอันไหนที่แบบว่า ตามที่ว่าผมบอกตามที่ผมแนะนำตามที่ผมคิดตามที่ผมเห็นอ่ะ มันจะอันไหนที่ดีขึ้นเขาก็จะเอาอันไหนไม่ดีขึ้นเขาก็ไม่เอามันก็มีการคุยกันแบบนี้แหละครับผัวเมียถ้าคบกันแล้วมันก็ต้องดีขึ้นคนเราถ้าอยู่ด้วยกันเหมือนที่ผมบอกถ้าคนมีใครสักคนอยู่ข้างๆแล้วมันแย่ลงก็ไม่เห็นก็มีไปทำไม
อืม อืม แต่ก็เชื่อตัวเองนะที่ตัวเองบอกว่าถ้าเขายังทำแบบเดิมๆอ่ะมันก็จะได้แค่ช่วงนี้มันจะต่อยอดระยะยาวไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแต่ทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะเพราะว่าตอนนี้เรามีสิ่งที่แบบอยากต่อยอดเรียงคิวเยอะมากที่ไม่ใช่แค่นั่งไลฟ์ขายของอ่ะแต่ตอนนี้เรายังรู้สึกว่าเทศกาลเนี้ยมันยังสนุกอยู่ไม่ว่าคนจะและเนี่ยบอกผัวว่าตัวเองการที่คนดูน้อยอ่ะเราควรเฟลไหมหรือว่าเราอยู่ตัวเองบอกว่าอะไรบนรถ
ใช่ อืม ไม่ได้จำเป็นต้องฟีลนะคือ
อืม
โอเคแหละมันน้อยในช่วงนี้เพราะว่าอะไรคืออันนี้คือเราอยู่ในแคมเปญ10 10 10นะตอนนี้เลยมาแล้วอันนี้คือแคมเปญสิ้นเดือนละต้นเดือนละ
อืม อืม
มันต้องดูกันเป็นผลงานเป็นชิ้นเป็นชิ้นกันอ่ะเดี๋ยวคอยดู11
อืม
11เราทำออกมาได้ดีแค่ไหนเราตอบสนองความต้องการลูกค้าได้ดีแค่ไหนนั่นแหละคือต่อให้คนเยอะคนแบบดูเป็นล้านคน10 ล้านคนแต่เราไม่ได้มีอะไรมาตอบสนองเขามันก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ใช่
เขาก็ไม่ซื้อ แต่ถ้าคนน้อยแต่เราดันมีของตอบสนอง
ใช่ก็คือคนดูเนี่ย20,000คนสำหรับผมไม่
มีไฟ
ได้น้อย
มีไฟดิ
เขาบอกว่าที่คนน้อยอ่ะหมดตังค์เลย
อ๋ออันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ทั้งหมด
ใช่
แต่ว่าก็คือแบบว่า ไฟแล้ว คนดู500ก็จะขายเต็มที่
โอ้ยไม่เกี่ยวเลยครับวันนี้นะเขาบอกว่า เพลงใครจ้างโอ้ rate เจนนี่ไม่มีทางเพลงราคานี้นะครับทุกคน คือต่อให้ไม่มีใครจ้างนะ เราก็จะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนบอกว่าไม่พูด
ขายของของเรา ไม่ขายของของเราแบรนด์ของเราเราขายเราอยู่กันได้เราอยู่กับแบรนด์เรามาได้นี่4
อ๋อพูดได้อ๋อโอเค
ปี
เออ
นะครับแต่พอเรามาทำจุดนี้มันก็แบบเป็นอะไรที่ใหม่ๆแล้วมันทำให้เราโตขึ้นทำให้เราได้ความรู้มากขึ้น
ฝากจุ๊บอีกทีนึงได้สิ
แล้วสิ่งที่มีค่าเอาที่เขาบอกตัวเองคือสิ่งที่มีค่าที่เราได้สุดอันนี้ไม่ใช่ตัวเงินนะไม่ใช่ตัวเงินไม่ใช่อะไรเลยมันคือชื่อเสียง
อืม
แล้วก็ความรู้เราได้เรียนรู้คนหลายๆคนเราได้เรียนรู้แบรนด์หลายๆแบรนด์ได้เรียนรู้สินค้าหลายๆสินค้าได้เรียนรู้อะไรที่เราไม่เคยรู้เนี่ยมันไม่มีทางเป็นผลเสียมันคือทุกอย่างไม่ว่าจะ
อืม
ความสำเร็จหรือความล้มเหลวทุกอย่างมันคือครูให้เราเติบโตทั้งหมด คนเราไม่มีใครเกิดขึ้นมาแล้วฉลาดเลยไม่มีใครทำแล้วเก่งเลยไม่มีนะครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เขาต้องปรับที่แบบป๊าบอกว่าบางทีเขาหน้าบูดหน้ากล้องเขาก็ยอมรับ
ใช่ใช่ก็คือ เจนเหนื่อยนั่นแหละแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เหนื่อยผมบอกว่า
ให้หยุดดีกว่า
ใช่พักแล้วก็หรือไม่ก็ออกนอกกล้องแล้วก็ผมไลฟ์ให้ได้เมื่อไหร่ที่ใครเหนื่อยเราไม่ควรมานั่ง มันมีแต่แย่ลงอ่ะ
อืม
มันไม่ได้มีอะไรให้ดีขึ้น เรามาทำเต็มที่เอา
อืม
สมมุติเราไลฟ์4 วันวันละ4 ชั่วโมง แล้วใน4 วัน4 ชั่วโมงนั้นเราแบบเต็มที่ทุกอย่างทุกนาทุกวินาที energy ทุกอย่างเราใส่หมดให้กับลูกค้าแล้วจบมันจะสวยกว่าเยอะ
มีคอมเมนต์บอกว่าแล้วเวลายิวหน้านิ่งล่ะ
อันนั้นเป็นหน้าผม
ไม่ไอ้หน้านิ่ง character กับหน้านิ่งจากความเหนื่อยอ่ะมันไม่เหมือนกัน ถ้าหน้านิ่ง character แบบนี้ก็โอเคแต่ว่าหน้านิ่งที่แบบ ดูเหมือนเหวี่ยงอ่ะจริงๆคือก็รู้นะก็ไปอ่านคอมเมนต์มาก็รู้สึกว่าจริงๆเราเป็นคนอารมณ์ดีนะทำไมเราต้องแบบว่า reaction แบบนั้นในกล้องวะมันไม่ควรเลยมันเป็นภาพลักษณ์ที่
ไม่ใช่มันเป็นบริบทด้วยเอาเหมือนสมมติว่าเรานั่งกันเฉยๆเนี่ยเรานิ่งก็นิ่งไปเถอะแต่ว่าถ้าเหมือนแบบกำลังฟังลูกค้าอยู่ลูกค้ากำลังพูดกำลังขายอยู่ถ้าเราแบบว่า
อืม อืม อืมพร้อมมั่งไหม
ไม่ได้เข้าใจเขาอ่ะ
ถ้าน้อย
ไม่ได้ทำคือเมื่อไหร่ถ้าใครสังเกตนะครับเมื่อไหร่ที่ลูกค้าพูดอ่ะ
โทรยัง
ผมจะพยายามทำความเข้าใจแล้วก็มาสรุปให้คนดูอีกทีนึงแล้วก็ปิดการขายเขาอีกทีหนึ่ง
อืม
คือเราต้องเอาข้อมูลแต่ละแบรนด์เนี่ย ให้เรารู้มากที่สุดเราต้องตั้งใจเขาก็คือเป็นการให้เกียรติเขา
อืม
แต่ถ้าเหมือนเรานั่งกันเฉยๆเราหน้านิ่งหน้าบูดกันยังไงก็แล้วแต่
อืมอ๋อแล้วก็มีคอมเมนต์บอกว่าทำไมก่อนหน้านี้ของพี่ดาราทำไมเจนถึงปล่อยให้เลยเวลา ข้อที่หนึ่งนะที่เจนคิดนะแต่ว่าถ้าไม่ถูกอะเจนก็พร้อมปรับข้อที่หนึ่งคือเขาคิดว่า เวลาพี่ๆดาราขายอะยอดมันขึ้นใช่ไหมพอยอดขึ้นเนี่ยมันเราก็รู้ใช่ไหมว่าการขายของ TikTok อะเราต้องทำยอดแลกคูปอง
แม่เจนเขา ชอบ ดาราจอยก็สนุก
ไอ้นั้นข้อสุดท้ายสิ
คือเป็นการ entertain ทุกคนอยากให้แบบทุกคนได้เห็นนะครับ
อืม
สุดท้ายแล้วคือเจนอยาก entertain ให้ทุกคนได้แบบได้สนุกได้คุ้มอ่ะ
ยอดขึ้นแล้วก็คนดูเราก็สามารถแบบว่าเยอะขึ้นได้อะไรอย่างนี้แล้วก็ข้อที่3ก็คือฉันก็ชื่นชอบด้วยฉันก็เป็นคนบ้าดาราคนนึงอ่ะแล้วพี่ๆดาราเขามาทั้งทีอ่ะแกฉันก็ทำใจไม่ได้ไหมที่อยู่ๆมึงพี่มาริโอมากู5
ความต้องการของเขา
นาทีไปเลยอย่างเงี้ยก็แบบ <laughs> พี่โออย่างเงี้ยนึกออกปะ คือตอนเนี้ยเราเข้าใจว่าทุกคนอ่ะแบบอยากให้มันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เราจะพยายามปรับแล้วกันนะแต่ว่า
แต่เขาเสียดายว่าไม่ได้เจอพี่โอเลย
เรื่องหนึ่งที่ทุกคนต้องรู้คือ ถ้ายอดขายดี คูปองเยอะกว่าเดิมอันนี้คือทำไมเราถึงพยายามแบบว่าแล้วคูปองไม่ใช่ได้เจนนี่นี่ได้ใครอ่ะ ได้คนซื้อได้ร้านที่มาจ้างเราพยายามแบบว่าทำให้มันดีที่สุดอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าได้หรือไม่ได้ก็จะไม่กดดันเหมือนเมื่อก่อนแล้วก่อนหน้านี้เจนนี่กดดันตัวเองเยอะมากว่าเฮ้ยฉันต้องแบบนั้นแบบนี้ต้องทำให้ได้ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เราจะขายแบบจอยๆชิลๆเอาความสนุกมากกว่าเนาะดีไหมเพราะก่อนหน้านี้ตัวเองว่าเขาโฟกัสมากไปปะ
ใช่ไม่คือ การเป็นตัวของเรา มันดีอยู่แล้วมันสนุกอยู่แล้ว ไม่ต้องแบบพยายาม
ทำไมวันนี้ใส่ชุดนอนอยากโปรโมทช่วยเขาเฉยๆค่ะเคยจ้าง
อะไรที่เราไม่ชอบ อันนี้แบรนด์ที่ขาย
แบรนด์ลูกค้าทุกคนสังเกตสิว่าฉันใส่เสื้อลูกค้า ใส่ครีมลูกค้าใช้ของลูกค้าหม้อที่กินก็หม้อลูกค้าคือพยายามแบบว่ามันไม่ใช่แค่อยู่ในเรื่องของการจ้างอ่ะคือแบบ feedback อ่ะมันต้องใช้ได้จริงด้วยที่ไม่ใช่แบบ ในไลฟ์อ่ะใช้แบบโอ๊ยฉันใช้จริงใช้จริงลับหลังไม่ใช้เลยชุดนอนบอกในไลฟ์ใส่ดีพอลับหลังไม่ใส่เลยมันก็ไม่ใช่พวก
อืมใช่
เนอะมันก็อยากให้ทุกคนเห็นว่ามันใช้งานได้จริงที่ไม่ใช่แค่การตลาดหรือขายของอ่ะ นึกออกไหม ตัวแรกเราขอของแปลกขายได้ไหมป้าน้อยเค้กฟูเหรอวันนี้
ชิฟฟ่อนเค้ก
อ่ะเค้กฟูเลยเจ้าแรก ของพี่คนนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ5,000บ้านรอบแรก
ที่เขาแบบว่าไปนั่งพูดถึงเราแบบแง่ดีมากเลยอ่ะ
เพื่อนเขา
นี่ไงเขาของมาฝากลูกหมดเลย
อ๋อ สนามบอลนี่
ใช่
ใช่ไหม
เขาเป็นคนเอามาเอง
พี่บาส ถูกปะ
ขึ้นไม่คมอยู่แล้ว
ไม่ของแล้วก็ถามว่าของพี่บาสใช่ไหม
เอามา ใช่
แค่นั้นแหละกูอยากรู้อ่ะ
แล้วพี่น้อยเรียงตามคิวมาเลยนะ
ได้ค่ะขอป้าน้อยกินข้าวแป๊บเดียวกินเสร็จยัง
อย่างอีกนิดเดียว
ได้ขอขายเค้กรอก่อนมากินข้าวแป๊บเดียว
ไม่ใช่หมายถึงว่าตามคิวไม่ใช่ว่าเจนนี่บอกขึ้นตัวนั้นขึ้นตัวนี้มาเอาให้ตามคิวที่วางไว้
ขนาดเมื่อวานบอกไปว่ามีเหมาไลฟ์1 ชั่วโมง 300,000นะแต่ต้องขึ้นก่อนเวลาเทศกาลอ่ะมีลูกค้าโจรอเพียบเลย
เขาก็รออยู่
ลูกค้าพร้อมจ่ายมากขอบคุณครับ
คือตอนนี้ปัญหาของเราคือรับลูกค้าไม่ทันแค่นั้นเอง
อุ้ยอยากทันนะอยากมีเวลาสัก50 ชั่วโมง
มันต้องวางแผนดีๆไงเลย
ใช่คนวางแผนก็ใครล่ะ
เขาวางแผนมาก็ไม่เป็นประโยชน์ถ้าตัวเองไม่ทำตาม
ทำก็ได้ ยอมทำแล้ว
วางกันจนทีมยอมแพ้แล้ว
ตัวเองมันก็ต้องมีเรียนรู้ต้องลองก่อนหรือเปล่า
คุณเจนนี่ก็ใครที่บอกว่าเจนนี่แบบยอมยิวเนี่ยโหคุณ
แบรนด์อะไรเนี่ย
เหมือนรู้จริงอ่ะเจนนี่โคตรเอาแต่ใจผมบอกให้ <laughs> พูดเหมือนรู้จริงเหมือนรู้จักเจนนี่
สุดยอดเลยค่ะแบรนด์อะไรคะเนี่ย ตัวเองเอาทั้งหมด900,000 3 ชั่วโมง
แบรนด์ไหนเนี่ย
แต่อันนี้ไม่กระทบเทศกาลนะเพราะว่าจะให้เวลานอก โอ้ my god
อยากกิน มาม่าใส่นาไอใส่ไข่
ดีพราว
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ขายดีมากดีเปล่า
ทุกวันนี้เขาไม่มีเวลารับโทรศัพท์ลูกค้าในไลฟ์เลยเขาอยากรับโทรศัพท์อีกอะมันดูสนุกอะมันเราอยากรู้ว่าลูกค้าจะพูดอะไรจะจ้างใครมาจ้างอีกอะไรเงี้ยทำได้ไหมมันดูเป็นไร้สาระไปปะ
อะไรอ่ะ
ก่อนหน้านี้ที่เทศกาลขึ้นใหม่ๆใช่ไหมเขาก็มีรับงานด้วยทำงานไปด้วยสนุกน่าลุ้นทุกวันนี้ทำได้ไหม
ปัญหามันเกิดจากตรงนั้นเนี่ย <laughs> ที่คนด่าว่าเอ้ยเจนนี่ไม่เป็นมืออาชีพเลยทีมงานตอบไม่ได้นู่นนี่นั่น
ขอโทษ
เพราะว่านี่แหละคือมันมาทีเดียวครับทุกคนแล้วก็ไม่ได้แบบมีการปรึกษาแล้วก็วางแผนแล้วมันทำให้รับไม่ทันบางสินค้าก็ลูกค้าก็โอนตังมาตุ้มๆๆ
ขอโทษนะ
แต่ว่าเครื่องของมารออยู่แล้วเนี่ยแล้วการจัดสต็อกคิวก็ไม่มี
จบแล้ว
เนี่ยตอนนี้ไปดูสต็อกกันผมพาไปดูสต็อก
ชั่วโมงหนึ่งรับสายหนึ่งได้ไหม
ว่านี่ ใครแก้ปัญหาให้เจนนี่มาดู
ชั่วโมงหนึ่งสายหนึ่งได้ไหมแบบว่าลุ้นอะ
ทุกคนไปดูว่านี่เราแก้ปัญหากันยังไง นี่ตอนนี้ เห็นไหมเป็นระเบียบเรียบร้อยมีรหัสการหาสินค้าหาเจอสินค้าไม่หาย ตอนแรกอะวางอยู่แบบวางอยู่กับพื้นเนี่ยรับมาแล้วก็วางกองทั้งบ้านทั้งพะเนินเทินทึก <laughs> เห็นไหมจัดที่นั่งให้ทีมงานนั่ง จัดสกิล TikTok ต่างๆ พอนี่จัดลงตัวทุกอย่างเสร็จแล้วมันจะเอาอีกแล้วหางานใหม่ให้อีกแล้ว
ที่ร้านจ้างก่อน เดี๋ยวเราประชุมกันนะ เค้กค่ะเจ้าแรกของเรานะคะเป็นเค้ก
มาแต่ว่าควรจะขึ้นดึกๆที่จริงอะเค้กน่ะ
ไม่ดึกๆมีขนมกับของกินอีกเยอะไง
มาครับเค้กเพื่อนผมเอง ชิฟฟ่อนนะครับของเจ้าของโรงงาน
มาเลย
นะเจนนี่ขายสิอ่ะดูดิเจนนี่ขายสิ
เอ้ยอย่ามาอันนี้นะ
เอาสิ
อันนี้ขายเก่งนะ
เอาสิเอา
มาฉี่ พี่แป๊บนะ พี่สวัสดีค่ะ คิดถึงอ่ะ